ยุคที่ปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังทวีความรุนแรง ทั้งวิกฤตโลกร้อน วัดในสังคมไทยอาจไม่ใช่เพียงศูนย์รวมแห่งศรัทธาอีกต่อไป หากแต่สามารถเข้าสู่การเป็นพื้นที่เรียนรู้ และขับเคลื่อนความยั่งยืนในระดับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาวิจัยเรื่องการออกแบบระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัดเพื่อยกระดับเป็นต้นแบบวัดเชิงนิเวศ จังหวัดนครปฐม เกิดขึ้นจากแนวคิดที่ว่า วัดมีศักยภาพในการเป็นต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุที่วัดมีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกทางศาสนา การเป็นสถานที่ประกอบศาสนพิธี และเป็นพื้นที่หล่อหลอมวัฒนธรรม นอกจากนี้วัดยังมีความใกล้ชิดกับชุมชน จึงสามารถชักชวนให้คนทั่วไปหันมาตระหนักถึงคุณค่าของธรรมชาติ ตลอดจนส่งเสริมพฤติกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ผลการวิจัยเรื่องการออกแบบระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัด เพื่อยกระดับเป็นต้นแบบวัดเชิงนิเวศ นำเสนอ Green Temple Model
กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธเนศเกศสิน ถ้าจะพูดถึง Green Temple Model โดยภาพรวมก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนดังนี้นะครับ ส่วนแรก Temple เป็นระบบบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมในวัด ประกอบด้วยหกองค์ประกอบด้วยกันนะครับ หนึ่ง T Temple วัด เริ่มต้นจากการกำหนดนโยบายและแผนงานที่ครอบคลุมการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัด ได้แก่การอนุรักษ์พลังงาน การจัดการขยะ และพัฒนาภูมิทัศน์ สอง E Environmental สิ่งแวดล้อม ประเมินผลกระทบจากกิจกรรมต่างๆ เช่น การเผาขยะ น้ำเสีย มลภาวะ และสร้างฐานข้อมูลเพื่อปรับปรุงงานด้านสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง สาม M Management การจัดการ จัดตั้งคณะทำงานด้านสิ่งแวดล้อม พัฒนาคู่มือแนวปฏิบัติ ติดตามประเมินผล และสนับสนุนบุคลากร ให้มีความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม สี่ P Participation การมีส่วนร่วมเปิดเวทีให้ชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้ร่วมวางแผนการให้ข้อมูล การรับฟังความคิดเห็นความร่วมมือในการตัดสินใจ ร่วมประเมินผลและติดตามผล ห้า L Learning Space พื้นที่เรียนรู้ พัฒนาวัดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความตระหนัก และดูแลสิ่งแวดล้อมร่วมกัน หก E Energy พลังงาน บริหารจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ใช้อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน และติดตามการใช้พลังงานเพื่อปรับปรุงมาตรการด้านอนุรักษ์ ในส่วนที่ สอง ก็คือ Green คือ ห้า กิจกรรมพื้นฐานสำหรับการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในวัด ก็คือ หนึ่ง G Garbage การจัดการขยะ ยึดหลัก สาม อาร์ Reduce Reuse และ Recycle ลดการใช้พลาสติกและโฟม สร้างธนาคารขยะ และผลิตปุ๋ยหมัก สอง อาร์ Restroom การจัดการห้องน้ำ ยกมาตรฐานห้องน้ำให้สะอาด ปลอดภัย มีระบบบำบัดน้ำเสีย พร้อมแนวทางดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง สาม E Energy พลังงาน ส่งเสริมการเปลี่ยนหลอดไฟเป็น แอล อี ดี ติดตั้งโซลาร์เซลล์ และรณรงค์ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า สี่ E Environmental สิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียว ควบคุมมลพิษทางเสียง อากาศ และจัดแหล่งเรียนรู้ธรรมชาติ ห้า N Nutrition สุขาภิบาลอาหารและน้ำ พัฒนามาตรฐานครัววัด ตรวจสอบคุณภาพน้ำดื่ม และจัดการเศษอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของ Green Temple Model นะครับ
Green Temple Model นอกจากเป็นแนวทางในการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัดเพื่อยกระดับเป็นต้นแบบวัดเชิงนิเวศแล้ว ยังเป็นเครื่องมือเชิงนโยบาย ที่บูรณาการกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา คือหลักสัปปายะเจ็ด เป้าหมายการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัดเจ็ดด้าน และหลักอปเสนธรรม กรอบคิดในการจัดการสิ่งแวดล้อมในวัด ช่วยให้วัดสามารถพัฒนาสภาพแวดล้อมได้อย่างมีระบบและยั่งยืน
ชุมชนคุณธรรมรู้สึกว่าจะติดหนึ่งในสิบของประเทศอะไรต่างๆ ครับ ทำถังขยะขึ้นมาไว้เราคัดแยกนะขยะแห้งขยะเปียกแล้วก็พวกขวดพวกอะไรนะกล่องกระดาษพวกอะไรแล้วก็แล้วก็มาแยกแยกแล้วก็ไปซื้อที่โรงงานที่เขาบริจาค พอตอนนั้นใบไม้ที่ร่วงๆอ่ะส่วนใหญ่วัดนี่ก็จะฟาดกอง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 ไว้แล้วก็ทีนี้พอมาไปสุ่มไว้เป็นที่น้ำพอเน่าแล้วแล้วก็ใส่ทั้งโคนไม้ก็เลยก็จะมีพวกต้นไม้อะไรอะไรเยอะเนี่ยมันก็เท่ากับเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยมันจะกองพวกเกี่ยว อากาศอากาศที่เป็นฝุ่นละอองหรือที่มีพิษอะไรเนี่ยก็เราอาศัยอาศัยต้นไม้ถ้าเราจะรักธรรมชาติเนี่ยกลางวันวันเนี่ยถ้าอยู่ในห้องในร้อนแล้วก็ไปอยู่ตามต้นไม้เดินไปนะเอาอากาศเย็นสบายนะ
ในส่วนของวัดก็จะจะจะแบ่งพืชผักที่ปลูกในวัดสำโรงเป็นสองส่วนด้วยกัน คือส่วนที่เป็น ไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็พืชผักที่กินได้ ที่เป็นผักสวนครัวที่เป็นส่วนรวมที่ทุกๆคนมีส่วนร่วมในการร่วมกันปลูก แล้วก็ร่วมกันรดน้ำ และเมื่อได้ผลผลิตก็จะร่วมกันรับประทาน คือเก็บไปแบ่งกัน แล้วก็แจกกันภายในชุมชน ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสวนผลไม้ก็คือมีส้มโอ ส้มโอก็มีหลายพันธุ์มีพันธุ์ทองดี มีพันธุ์ขาวน้ำผึ้งแล้วก็ทับทิมสยาม
ปุ๋ยปุ๋ยแบบใบไม้เนี่ยเราก็ถ้าเรามีพวกมูลสัตว์เนี่ยเราก็เอาไปใส่ใส่ใส่ได้เพราะใบไม้เนี่ยเวลาเวลาเราเอารดน้ำอะไรแต่อะไรเนี่ยข้างล่างเนี่ยที่มันชุ่มอะไรแต่ละมันก็จะย่อยสลายนะก็เราก็เอาไปใส่ต้นไม้อะไรแต่อะไรได้เพราะที่วัดนี่จะปลูกต้นไม้เยอะแล้วก็อย่างหนึ่งก็บางทีก็ไม้ที่ที่มีผลอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะปลูกเยอะแล้วเราก็ไปใส่ส่วนใหญ่ก็จะมีขี้วัวขี้ไก่นำมาผสมอะไรแต่อะไรเนี่ยบางทีเราก็ตากแดดให้แห้งเลยนะตากแห้งเช่นนะพวกใบสักแล้วก็พวกใบไม้แห้งๆเนี่ยเราแล้วก็บางทีก็ไปเหยียบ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 มันกรอบไปหมดเลยนะ
อืม
เหยียบกรอบแล้วก็เอามูลสัตว์เนี่ยมาโรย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 อะไรแล้วก็แล้วก็หมักไว้ไม่ไม่กี่วันเดียวก็น้ำลดอะไรเดี๋ยวก็ย่อยแล้วก็ไปใส่ก็เป็นพวกปุ๋ยพวกอะไรต่ออะไรไป
ครับประมาณกี่วันได้ว่าหมักทิ้งไว้
ก็เป็นเดือนนะเป็นเดือนนะเป็นเดือนถ้าถ้าก็มีนะมีอะไรไอไออ่าผงด่างอะไรนะถ้าถ้าหวานมันจะย่อยสลายไว
มีสูตร
ทีนี้เราเราไม่ได้ใช้ใช่เราก็ธรรมชาติ
ครับ
อย่างที่ซื้อเครื่องมาเนี่ยมันนั่นระบดสดๆเลยนะบดสดๆเช่นกิ่งไม้บางทีบางทีเราไม่รู้ไปทางไม้เพราะมันทำนั่นมันย่อยสลายยากนะบางทีต้องไปเผาอะไรแต่ละเมื่อก่อนเนี้ยบางทีต้องไปเผาอะไรนะนี่เราก็ใส่บดเลยบดมันไปออกมาเป็นสะเก็ดเล็กๆๆๆเลยเราก็ถ่ายมันเป็นกอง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 ไว้บดเป็นกองกองเดี๋ยวพอนั่นแล้วก็ไปใส่ต้นไม้แล้วน้ำลดอะไรอะไรเนี่ยก็มันทำให้ดินเนี่ยฟูดีพอเราไปใส่พวกพวกปุ๋ยพวกอะไรแล้วทำให้ดินแน่นแต่ต้นไม้นี่ก็จะ งามพวกอะไรอะไรเนี่ยถุงที่เขาหิ้วมาเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยพวกนี้เราเก็บไว้เพราะไปใส่พวกอาหารปลาอาหารปลาแล้วคนก็เอาเลี้ยงปลาพวกอะไรต่าง
อ๋อไปใช้ต่อ
พอถุงไม่ก็ใหญ่เท่ากันแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ใส่เป็นอาหารปลาบางทีก็แล้วก็ใส่พวกอย่างอื่นพวกอะไรต่างๆทีแรกทีแรกคิดนะคิดว่าจะทำไอ้ไอ้ไอ้แบบว่าน้ำมันใช้เองอะใช้ไอใช้ระบบความร้อนเนี่ยมันเป็นนั่นแล้วมันจะหยดมาเป็นเหือนะมันจะเป็นน้ำมันเพราะพลาสติกเนี่ยมันเป็นน้ำมันเนี่ยเขาบอกเอามาใช้พวกพวกรถเนี่ยนะรถรถไอ้ไถนาแล้วก็รถลากพวกอะไรนั่นแหละเขานะเขาเขาใช้น้ำมันแบบนี้
น้ำมันจากถุงพลาสติก
ใช่น้ำมันถุงพลาสติกเขาบอกว่าแล้วดีด้วยที่น้ำมันถุงพลาสติกเป็น น้ำมันนะชั้นหนึ่งเลยว่ามันไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นอะไรอบตเนี่ยบอกก็เราเรามาเอาไปหาซื้อมาได้เพราะถุงพลาสติกอะไรแต่อะไรก็เยอะเราได้ไม่ต้องไปทิ้งไปอะไรแต่อะไรพวกนี้มันย่อยสลายยากอะไรนะ
เรื่องพวงหรีดนี่ก็มีปัญหาเยอะจัดมาแล้วพอพอเหลือเหลือก็มาทิ้งกองอยู่หลังวัดน่ะมากมาย คือไม่รู้จะกำจัดยังไง คือเผามันก็เหม็นหนักๆเข้าก็มาริเริ่มปลูกต้นไม้แล้วก็เอาไปจัด ตามหน้าศพเนี่ยก็ได้รับการตอบรับจากญาติโยมและท่านเจ้าอาวาสก็สนับสนุนด้วยก็ลดเรื่อง พวงหรีดหรือขยะที่จากงานศพเนี่ยลดลงไปเป็นจำนวนมากคือเราเอาต้นไม้เนี่ยไปประดับแล้วก็มีมีไฟมีอะไรเงี้ยไปประดับให้สวยงามพอ ร่มรื่นแล้วก็พอเหลือเสร็จจากงานแล้วเราก็ขนกลับก็มาบำรุงรักษาก็ใช้ได้อีกใช้ได้ต่อไม่ได้ทิ้งลดขยะไอ้พวกพวงหรีดหรือไม้ประดับได้เยอะ ช่วงหลังนี้ก็เขานิยมกันใช้ ก็จะมีอยู่บ้างเป็นบางงานแต่ก็ พวกพวงหรีดก็พอมีแต่ว่าน้อยลงน้อยกว่าเก่ามากคือสิบงานก็อาจจะมีที่เขาเอามาเองก็ประมาณสักสองงานหรือหนึ่งงานประมาณนั้น
แสดงว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ใช้ต้นไม้สด
ครับ
ในการจัดหน้าศพ
ครับ แล้วก็ลดเรื่องขยะที่ มีปัญหาไปได้มากมายไม่งั้นโอ้โหเยอะแยะสูงสูงมากแล้วก็เวลากำจัดมันก็ถ้าไม่เผาก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็
เผาก็เป็นมลพิษ
ถ้าเผาก็เป็นมลพิษนั่นนะ แต่นี้ก็ลดไปได้เยอะ
ถ้าเปรียบเทียบต้นทุนของงานศพที่ใช้ดอกไม้สดกับงานศพที่ใช้ต้นไม้ของวัดเนี่ยอันนี้เราเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเจนว่าต้นทุนเป็นศูนย์ที่เอาต้นไม้สดไปจัดหน้าศพเนี่ยไม่มีต้นทุน
เรื่องเงินเรื่องทองไม่ได้เรียกร้องเราทำให้ฟรีคือถ้าบางคนเขาก็มาถวายเป็น ค่าบำรุงวัดให้กับท่านเจ้าอาวาส จริงๆผมจะไม่ไม่ได้รับเงินส่วนนี้ไม่ได้รับนอกจากเขามาถวายเป็นค่าปุ๋ยอ่าเป็นค่าปุ๋ยบ้างค่าไฟประดับเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็รับแต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าอันนี้ทำให้ฟรีแต่ถ้าเจ้าภาพทางเจ้าภาพเขามีจิตศรัทธาจะถวายก็ไปให้ถวายกับหลวงพ่ออยู่กับทางวัดบำรุงวัดไป
เราเราเป็นคนซื้อคนปลูกหรือว่าโยมเขาเอามา
ซื้อซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็ค่อยๆมาเพาะที่มีเยอะแยะเนี่ยไม่ไม่ได้ไปซื้อทั้งหมด ซื้อแม่พันธุ์มาแล้วก็มาขยายแล้วก็บางคนก็ก็มาเห็นเขาก็ชอบอ่ามีการแลกเปลี่ยนกันคล้ายๆเขาเอาต้นไม้ของเขาที่ของเราไม่มีเอามาแล้วก็เอาของเราที่เขาถูกใจก็เอาไปก็แลกเปลี่ยนกันถึงได้ขยายได้เต็มหมด
ต้นไม้ที่ใช้ส่วนมากนี่จะเป็นต้นไม้ประเภทไหนครับที่จัดแล้วสวย
ก็จะมีเนี่ยไม้ลำไร
ไม้ลำไร
พวกร่มลำไรส่วนไม้กลางแจ้งเนี่ยถ้าเอาเข้าร่มหลายๆวันมันก็จะเสียแต่ถ้าเรามาจัดรอบๆศาลาข้างนอกที่มันอยู่กลางแจ้งเราก็ไม้กลางแจ้งไปเพราะไม้พวกไม้ในร่มไม้ลำไรเนี่ยถ้าไปจัดกลางแจ้งมันก็จะไหม้
ครับ
อ่าต้องรู้ประเภทของไม้ทำไมเนี่ยที่อยู่ข้างในเนี่ยไม้ในร่มทั้งนั้นนะ ไม้ลำไรโดนแสงบ้างไม่โดนแสงบ้างก็ใช้ได้
อืม ทั้ง อันนี้งานศพรายคืนก็ตั้งไว้ได้เลย
ได้ได้แต่ไม้บางอย่างก็อยู่ได้ประมาณสามคืนคือหลักๆเลยเข้ามาแล้วเนี่ยต้องถามทางเจ้าภาพว่า จะสวดกี่คืนต้องถามทุกงานสาเหตุที่ถามก็เราจะได้จัดไม้ประดับเข้าไปถูกอย่างไม้สดเนี้ย
อืมอันนี้สำคัญนะ
ต้องต้องถามช่วงก่อนๆเนี่ยไม่เข้าใจเอาไม้กลางแจ้งเนี่ยเข้าไป ในศาลาห้าคืนใบร่วงหมดเลยมันไม่ได้รับแสงนะ
ครับ
อ่าตอนหลังเนี่ยพอเข้าใจว่าเออไม้ถ้าไม้ ในร่มไม้ลำไรเนี่ยเอาเข้าร่มไม่เป็นไรแต่ไปตากแดดไหม้เสียของ แต่ไม้กลางแดดไม้กลางแจ้งเนี่ยเอาเข้าเอาเข้าร่มเนี่ย สักสามสี่วันเนี่ยใบร่วงหมด จะต้องบำรุงนาน ใช้เป็นหลักๆเลยพวกพวกอะโกเนมาเนี่ยพวกเนี้ยอยู่ในตระกูลอะโกเนมา
ที่ใบละลายเนี่ย
อ่าเนี่ยลายๆเนี่ยมันพวกบัลลังก์เงินบัลลังก์ทองบัลลังก์นาคแต่ชื่อชื่อเขาจะแยกออกไปมีเป็นสิบชนิดที่ของเรามีนะมีมีเป็นสิบชนิด
อโกเนมา
มันจะมี ตระกูลของเล็บคุด
อืม
พวกตระกูลเล็บคุดเนี่ยอยู่อยู่ในร่มได้ มันจะมีเล็บเล็บคุดลายเล็บคุดด่างใบผักชี มันมีหลายชนิดเนี่ยอันอันนี้ใช้ได้ อยู่กลางแจ้งก็ได้อยู่ในร่มก็ได้ อันนี้มาแซม แล้วก็จะเป็นพวกที่ใส่ราง อันนั้นเขาเรียกเตยสี เตยสีนี่อยู่อยู่กลางแจ้งหลักๆเลยไม่ได้มันจะไหม้แต่อยู่ถ้าที่พอมีแดดบ้างก็ได้ อยู่ในร่มก็ได้ แล้วก็จะมีไทรพวกไทรนี่ก็จะเป็นไม้หลักที่เข้าร่มได้ อยู่กลางแจ้งได้นะเป็นไม้หลักที่เอาไว้สำหรับแขวนไฟร้อยไฟอะไรพวกนี้เป็นตัวชูโรงได้เหมือนกัน
พลังงานทดแทนก็คือพูดง่ายว่าคือพลังงานที่มีการใช้แล้วก็หมุนเวียนนะครับหลักๆก็จะเป็นพลังงานที่ไม่ได้เกิดจากการใช้ของฟอสซิลนะฮะอย่างเช่นน้ำมันหรือแก๊สนะครับในส่วนของที่วัดนะฮะโดยปกติแล้วเนี่ยมีการใช้พลังงานเนี่ยอยู่อย่าง หลากหลายและหลายประเภทนะครับอย่างเช่นการใช้ไฟฟ้าอยู่ในเขตของวัดนะฮะ หรือการใช้ก๊าซหุงต้มนะครับที่ใช้ในการหุงต้มของกิจกรรมของของวัดเองนะครับส่วน พลังงานทดแทนที่ตอนนี้เนี่ยที่เราอาจจะเห็นกันเยอะก็คือเรื่องของการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะฮะหรือที่เราเรียกกันว่าโซลาร์เซลล์นะครับซึ่ง ในส่วนโซลาร์เซลล์เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะอยู่ในรูปแบบของพลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งถ้าในพื้นที่ของวัดเนี่ยมีการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเราอาจจะลดการใช้พลังงานที่มาจากของการไฟฟ้าได้นะครับซึ่งจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายนะครับของของวัดลงนะฮะ ก็แต่ว่าพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยนะฮะก็อาจจะมีประเด็นในเรื่องของต้นทุนในการติดตั้งนะครับซึ่ง อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งสูงนิดนึงนะครับในส่วนของวัดเองเนี่ยก็อาจจะต้องมองหา แหล่งทุนที่จะใช้ในการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนระยะเวลาในการคืนทุนของโซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่ในการลงทุนนะฮะที่ติดตั้งกันเนี่ยก็จะในปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอายุของโซลาร์เซลล์มันทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะครับก็ยังเป็น จุดที่มองดูแล้วเนี่ยมีความคุ้มค่าในการลงทุนนะฮะซึ่งในในปัจจุบันในประเทศไทยเราเนี่ยมีการใช้โซลาร์เซลล์อย่างแพร่หลายนะครับแล้วก็ เป็นที่ เชื่อมั่นและก็เชื่อใจว่าระบบที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยโดยการกำกับดูแลของภาครัฐนะฮะก็ สามารถที่จะติดตั้งใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับโดยอุปกรณ์แต่ละตัวก็ได้รับ การทดลองทดสอบ จากภาคภาครัฐนะฮะส่วนพลังงานในรูปแบบอื่นอย่างเช่นเรื่องของเอ่อถ้าเรามองดูในเรื่องของไบโอแก๊สซึ่งไบโอแก๊สอย่างเช่นว่าในพื้นที่ของวัดเนี่ยนะครับเอ่อเรามองว่าอาจจะมีเศษอาหารเหลือเยอะนะฮะเราก็สามารถที่จะเอาเศษอาหารเอ่อเหล่านี้เนี่ย นะครับไปผ่านกระบวนการในการที่ จัดเก็บหมักนะฮะออกมาเป็นก๊าซที่สามารถเอาไปหุงต้มได้นะครับแล้วก็เศษอาหารเนี่ยก็สามารถที่จะแปลไปเป็นเรื่องของ ปุ๋ยนะครับที่เอาไปใส่ต้นไม้ได้นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของ พวกไบโอแมสนะครับในกลุ่มของไบโอแมสนี่ก็คือกลุ่มพวก อาจจะอาจจะมี เศษไม้นะครับเศษพวกแกลบที่สามารถหาได้ในพื้นที่ก็สามารถที่จะเอามาแปรเปลี่ยนเป็นเป็น พลังงานทดแทนได้เหมือนกันแต่ว่าในกลุ่มของไบโอแมสเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการเปลี่ยน พลังงานค่อนข้างจะมีความซับซ้อนนิดนึงนะครับซึ่งตรงนั้นในพื้นที่ที่เป็นเขตพื้นที่ของวัดอาจจะต้องมี ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญในการดูแลนะครับดังนั้นเนี่ย เรื่องของพลังงาน ทดแทนที่อยู่ในชุมชนนะครับผมมองว่าถ้ามีวัดเป็นศูนย์รวมในการที่จะ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานชุมชนเนี่ยโดยใช้องค์ประกอบของความเป็นหลักของ พุทธศาสตร์นะครับ ที่จะดึงให้กับชุมชนมาร่วมกันทำเกี่ยวกับเรื่องของพลังงานนะครับในเขตวัดและเขตชุมชนผมว่าเป็นการดีครับที่ที่ใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการพัฒนานะครับ